รื้อก่อนนะ อยู่ในขั้นตอนของการรื้อของ
มันจะเป็นยังไงกุ้มใจอยู่นะเนี่ย รูตรงนี้
ยืนมองอย่างภาคภูมิใจเหรอ
โคตรจะเหนื่อยและท้อ
ตอนนี้เราก็ต้องรื้อก่อนนะ อยู่ในขั้นตอนของการรื้อของที่อยู่ในตู้นะจ๊ะรกมาก
ใครจะเอาอะไรมาติดผนังก็
คิดดีๆ
คิดดีๆ
สรุปเอานี่แหละเนาะ ไม่แพงด้วย เท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาท
เก้าร้อยยี่สิบเก้าบาท
ได้จบสีที่นี่เนาะ ต่อจ้า หลังจากที่เราเอาตัวสกรูออกมาเรียบร้อยนะ แล้วก็ขัดผนังวนไปทุกคน ผนังน้องเนี่ย <laughs> มีความลายอยู่นะ เพราะว่าเราเลี้ยงแมวใช่ไหม แล้วเวลาแมวแบบจามหรือว่ากินข้าวเราเอามากินบนโต๊ะนะ บางทีมันก็จะมีคราบติดได้นะ
ออกแล้วนะ ออกแล้ว ลูก ลูกไปนอนที่อื่นก่อนได้ไหม ลูกจ๋า นอนที่อื่นก่อนได้ไหมคะ กำลังจะทำห้องใหม่เนี่ย ทาสีเปลี่ยนม่านเนี่ยลูก แบบใดฮะ แบบใดเท
ฉันรู้ว่าแกทำไม่เป็น แกสารภาพมาว่าแกทำไม่เป็น คือบนี่คือบอ
ใช่แล้วเราทำไม่เป็นจริงๆนะ คลิปนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เราอยากให้เพื่อนๆที่แบบอยากจัดห้องอยากแบบทำแต่งโต๊ะคอมอะไรอย่างเงี้ยทำตามเราได้ง่ายๆนะ หาข้อมูลในเน็ตเอานะ แล้วก็ไม่ต้องไปจ้างช่างให้เปลืองด้วย พอเคลียร์ผนังเสร็จแล้วนะ เราก็มาทารองพื้นรอบแรกนะ สีที่เราใช้รองพื้นเป็นสีกัปตันนะ เดี๋ยวเราจะแปะภาพไว้ให้นะ ตามนี้เลยทุกคน แล้วก็ทาวนไปนะ ยังคือลืดคลาดอยู่นะ แบ่งหน้าที่กัน ของเราจะทาแบบที่มันเป็นโลม้วนๆอันใหญ่นะ ส่วนแฟนจะแบบแต่งทาที่เป็นแปรงอันเล็กนางก็เก็บรายละเอียดรอนะ ที่ขอบๆแล้วก็ทารอกันคนละฝั่งนะ เพราะว่าบันไดมีอันเดียว
ทารองพื้นมันก็จะแบบไม่ได้นี่เป๊ะนะมันก็จะแบบ
เอามาสีกระปุกเดียว
หรอ
มันเป็นสีเข้มด้วยอ่ะ
กระปุกเท่านี้ไหม
รอบนี้ทารองพื้นรอบแรกถือว่าซ้อมก่อนนะ เราก็ตั้งใจแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวเรารอเอาจริงอีกรอบนึง ทาง่ายกว่าที่คิดนะ สีรองพื้นแบบนี้คือทาสองรอบถามคนขายมานะ เขาก็บอกว่าใช้ สามจุดแปด ลิตรเนี่ยเหลือๆ
ทารองพื้นรอบแรกแล้ว มีความขึ้นลืดไหมทุกคน <laughs> เห็นไหม อันนี้รอบแรกนะ เดี๋ยวอีกรอบนึง เรากำลังจะมาลุ้นว่าไอ้ตรงที่เราโป๊ะตรงนี้นะ โป๊ะสีใช่ไหมเขาเรียก มันจะเป็นยังไง กุ้มใจอยู่นะเนี่ย รองพื้นรอบสองดูดีขึ้น หรือเปล่า ดูดีขึ้นแหละ เดย์สองจ้า เมื่อคืนว่าจะทาสีนะ แต่ก็ไม่ไหว เพราะว่าไปอ่านใน Google มาเขาบอกว่าต้องทิ้งไว้อย่างน้อยคืนหนึ่งใช่ไหม อันนี้คือทาสีรองพื้นสองรอบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นทาสีจริงๆแล้วนะ
พามาดูสีที่ใช้และอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็สีรุ่นนี้ทั้งรองพื้นแล้วก็สีที่ทา เออ เบอร์อะไรเดี๋ยวแอดมินแปะให้ กำลังใจก็เยอะเด้อ
ปับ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  เป็นไงคะ ตรวจงานผ่านไหมรอบแรก
เราผสมสักหน่อย
หรอ
ไม่ต้องถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าผสมสักหน่อย
ไหนดูดิ มันจะแบบเนืดๆนิดนึงใช่ไหม
ชิบหาย ใช่ แต่แต่แต่อันเมื่อวานเนี้ย อีสีรองพื้นอะคือไม่เหลือพื้นที่ให้ใส่น้ำเลยนะ คืออยู่นี่เลยนะใช่
เหรอ อืม
อันนี้เราก็กำลังคิดกันนะว่าเออจะใส่น้ำอะไรยังไงดีนะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้
เพราะว่าคนขายบอกว่าให้ผสมน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปในถังเลยว่าซั้น เราก็เอ๊ะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่วะ ลองหยอดลงไปก่อนทาสีรอบแรกเสร็จแล้วจ้า ข้างหลังเป็นไงเนียนกริบนะ มานั่งกินให้หายเหนื่อยสักนิดนะ ลุยจ้า นี่คือการทาสีรอบสุดท้ายแล้วนะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแบบมุมทำงาน โดยเฉพาะแบบครีเอเตอร์ใช่ไหม ต้องหามุมทำงานถ่ายรูปสวยๆใช่ปะ เออ แอดมินว่าถ้าสมมติเราเปลี่ยนทั้งห้องมันอาจจะยากไป ลองเปลี่ยนมุมแค่นี้พอไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะ อย่าคิดก่อนทำเยอะมันจะเหนื่อยทำเลย ไม่กี่ร้อย ทาสีอะ
Happy birthday
สีสีสีทาสีมือนี้วันดีวันเกิดแฟนเราเองนะ เราก็จะไม่ลืมที่จะเซอร์ไพรส์นะ เราสั่งน้องชายเราไปสั่งเค้กมานะ <laughs> เป็นไง ได้คอนเทนต์อีกหนึ่ง
Birthday Happy birthday to you.
เท่าแล้วนะ จะฉลงฉลองอีหยังกระดอกระเดียทำงานต่อจ้า
ยืนมองอย่างภาคภูมิใจเหรอ
เย้
เย้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนที่เราทาสีเนาะ เป็นสีสองรอบใช่ปะ
ใช่สีสองรอบแล้วก็รองพื้นสองรอบ
นี่เนาะ อ๋อ เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง ตรงนี้นะ สุดสุดที่ตรงนี้นะ เป็นผนังตรงนี้จะเป็นสีขาว เขาเรียกว่าขาวอะไรอะ
ขาวแบบขาวนวลนวลขาวนมนม
ขาวนวล ขาวนวลนวล นมนม
นมนม
แล้วก็สุดท้ายนะเอาทินเนอร์มาเช็ดขอบจ้า มันก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แล้วก็ดึงเทปออกนะ โอ้ยหาทำเด้อ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันดึงเร็วเกินไปหรือเปล่านะ มันก็จะมีความแบบลอกตามนี้นะ ต้องเอาสีมาปิดอีก
ของรอ unbox แล้วจ้า หลังจากที่เราทาสีเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตู้ลิ้นชักของอีเกีย แล้วก็จอคอม เก้าอี้ top ไม้ ไม้สักนะ ไม้จริง แล้วก็พวกโคมไฟ หลายสิ่งหลายอย่างมากทุกคน เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูนะจ๊ะ แต่ละอย่างพร้อมพิกัดด้วย
สั่งอะไรมานักหนา จะสั่งอะไรมานักหนาเนี่ย
อันนี้เป็นเก้าอี้กับเป็นตู้ลิ้นชักนะ เดี๋ยววันนี้ขอแค่นี้ก่อนเนาะ
ขั้นตอนต่อไปนะ เริ่มค่ำแล้วเราจะประกอบโต๊ะกัน แมวก็มีความกตัญญูเด้อ เห็นเราทำงานร้อนๆเนี่ย
น้องลม
เปิดพัดลมให้ด้วย
เปิดไหมหรือไม่เปิด
แมวอะไรมากระตันอยู่เลย
ลูกว่าลูกว่าเราร้อนเหรอ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ โอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่งดีถ่ายรูปก่อน หนึ่งสอง
ใจสลายนิดนึง ตรงนี้บุบนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่า มันเป็นยังไง ปุ้ย สบายคัก
เปิดประตู เห็นนะท้อ
นี่ ชิ้นนี้บุบจ้ะ แต่ว่าจะมาลุ้นว่าพอประกอบแล้วเนี่ยมันอยู่ส่วนไหน ถ้าอยู่ส่วนในเราจะมองข้ามนะ แต่ถ้าไม่อยู่ส่วนใน น่าจะต้องส่งเคลมคืน กดคืนเงิน
พอแกะออกมาดูแล้วเราก็แยกแผ่นแต่ละแผ่นนะ แยกชิ้นส่วนออกมา ว่ามันมีชิ้นส่วนครบหรือเปล่านะ อีกคนนึงก็แยกน็อตแยกสกรูนะ เวลาใช้งานเนี่ยมันจะได้ใช้งานง่าย
เป็น ตัวนี้ ข้างในก็มีบอกใช้ว่าอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะ แล้วก็ ข้างในประกอบไปด้วยอะไร หนึ่งสองสามนะ เป็นแบบไหน
โคตรจะเหนื่อยและท้อ เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ
เอาอันกระดาษมาลองไม่ต้องลองวางรถ
ใช่ต้องเอานี้
เข้าไหม
มาสะดุดอยู่ขั้นตอนนี้นะ เราก็ดูใน YouTube ว่าเฮ้ย มันหายไปไหนแผ่นนี้ สุดท้าย สลับทางมันอยู่อีกทางนึง
เออจริงด้วย
เป็นงานเขา
เอาจริงทุกคนตัวนี้ประกอบไม่ยากเลย ถ้าทำเป็นนะ ไม่เกินสัก ยี่สิบ นาทีก็ทำได้แล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นตัวแรกของเราไง มันยังมีความแบบงงๆอยู่
ความผิดพลาดนิดนึงนะ ใช่ปะ
จริงๆมันต้องเป็นสี
เออ ไม่เป็นไร เราเอาไว้ชั้นสองก็ได้
ภูมิใจเนี่ย
จริงๆต้องชิดตรงนี้เลย สองฝั่ง หน้าโต๊ะ
ตู้หลังที่สองทำเสร็จอย่างเร็วนะ ไม่ได้อัดคลิปอะไรให้เลย นั่งพักเหนื่อยอยู่แป๊บนึง มาต่อกันด้วยแกะ top หน้าโต๊ะนะ ตัวนี้เป็นไม้สัก
กลัวเผื่อง่าย โอ้ หนึ่งสองลุกอ่ามาทางนี้ออกสาม สองหนึ่ง โอ้ยเป็นไง
ว้าวเฮ้ยสวยอ่ะ
สวยไหม
สวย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 
เป็นออกแบบเป็นไม้จริงอ่ะ คือแอดมินอ่ะไม่ชอบไม้ยางพาราที่มันเป็นสีอ่อนมันจะมินิมอลเกินแล้วแบบแอดมินรู้สึกว่ามันเบื่อง่ายแต่แอดมินชอบไม้จริงตัวนี้ไม้สักนะ
โอ้
ว้า
เห็นไหมล่ะในกล้องอ่ะ
ว มันเป็นแผ่นไม้อเนกประสงค์เนาะเราเอาเราสั่งตัดมาความหนานี่แบบรู้ไหมเท่าไหร่สองเซนนะหนามาก
อันนี้อันนี้ใช้ได้สองฝั่งไหม
แล้ว ใช่ใช้ได้สองฝั่งกำลังจะบอกว่าลองลองหมุนฝั่งนี้ถ้าเราแบบรู้สึกว่า ไม้มันตาไม้ตรงไหนสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเราลองดูซิว่าเราจะเอาฝั่งไหนเวลาใช้งานเนาะแล้วแล้วร้านเขาดีมากเลยนะเขาแบบส่งมาให้ดูเลยว่าไม้นี้โอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละล็อตของของไม้อ่ะคือมันมันไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรตาไม้อะเออใช่มันแบบมันเป็นไม้ธรรมชาติมันเป็นไม้จริงอะทุกคนอาจจะเป็นแบบตาไม้อะไรเงี้ยมันคือความไม้จริงประสานเนาะ
ระบุลายไม้
ตรงนี้ด้วย ลองแก้วน้ำมาเออธรรมดาธรรมดาซื้อมาลองด้วยนะมันจะได้แบบ ไม่เป็นรอย นี่ เห็นไหมทุกคน ขออนุญาต ขออนุญาต
ตู้ลิ้นชักบวก top หน้าโต๊ะเสร็จแล้วจ้า เข้ากันไหมทุกคนความสูงของตู้ลิ้นชักเนี้ย เจ็ดสิบห้า เซนเป็นความสูงของโต๊ะมาตรฐานเลยนะ แล้วไม้สักประสานสวยมาก ตัวลายตัวอะไรเงี้ย เออ ทางโรงงานเขาทำได้ดีนะ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ารับประกันถึงสิบปีปลวกไม่ขึ้นด้วย สุดท้ายแล้วประกอบเก้าอี้นะ แรงเริ่มหมดเริ่มทำงานกันตั้งแต่เก้าโมงเช้านะ ทาสีแล้วก็ต้องใช้เวลาพักให้มันสีแห้งใช่ไหม จนตอนเนี้ยน่าจะสักสองทุ่มกว่าแล้วมั้ง เสร็จแล้ว เก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่อยากรีวิวมากทุกคน คลิปนี้แอดมินคิดว่าแอดมินคงทำได้เท่านี้นะ คือประมาณสิบกว่านาทีนะ แอดมินว่ากำลังพอดีนะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวแอดมินจะทยอยทำคลิปรีวิวแต่ละขั้นตอนนะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา unbox จอ แล้วก็พวกชั้นวางคอม ลำโพง ชั้นแขวน ผ้าม่าน มูลี่นะ เจอกันพรุ่งนี้